สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ ลุงมองว่าเป็นรถยุโรปที่ปัจจุบันมีความคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคามือสอง ค่าดูแลรักษาถือว่ายอมรับได้
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุดผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mercedes-Benz C-Class C200K ขอขอบคุณคุณชาสมาชิกทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว และรถคันนี้ขายนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ตามรายละเอียดในคอมเมนต์ C-Class เป็นรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz เป็นรถที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดคล่องตัวสูง ได้รับการยอมรับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนครับ เจนที่ 1 W202 ในปี 1993 เจนที่ 2 W203 ในปี 2000 เจนที่ 3 W204 ในปี 2007 เจนที่ 4 W205 ในปี 2014 และเจนที่ 5 W206 ในปี 2021 ครับ และ C-Class ถือว่าเป็นรถขายดีเป็นอันดับ 2 ของค่าย Mercedes-Benz สำหรับกลุ่มผู้บริโภคก็คือคนเพิ่งจบใหม่ เริ่มต้นทำงาน หรือคนที่มีรถคันแรกครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mercedes-Benz C-Class C200K Avantgarde เจนที่ 3 รหัส W204 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2007 จนถึงปี 2014 และคันนี้จดทะเบียนในปี 2009 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 1.8 ลิตร รหัส M271.950 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์วพร้อมทั้งระบบ supercharge ซึ่งในเยอรมันเราจะเรียกว่าคอมเพรสเซอร์ 181 แรงม้าแบบ HP แรงบิด 250 นิวตันเมตร เกียร์เป็นอัตโนมัติ 5 สปีดครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับ บนฝากระโปรง 1 จุดครับ ท่อดักอากาศถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งนะครับ เวลาใช้งานไปนานๆแล้วมันกรอบยุ่ยแตก มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 8.7 วินาที top speed 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.4 เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS EBD BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 205 55 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงาน ด้านหน้าใส่ได้ตั้งแต่ 195 จนถึง 225 ด้านหลัง 195 จนถึง 255 ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 157 มิลลิเมตรจะสูงกว่า W209 อยู่ 7 มิลลิเมตรครับ น้ำหนักรถ 1.4 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.77 ยาว 4.58 สูง 1.43 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.76 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม และมีจุดยึด rack มาให้ด้วยครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม W204 แพลตฟอร์มสำหรับ body style ของรถรุ่นนี้จะมีอยู่ 3 แบบครับ 4 ประตูที่เป็นซีดาน 5 ประตูที่เป็น wagon และ 2 ประตูที่เป็นคูเป้ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 นะครับ ต่ำสุดได้ 91 แต่ในความเป็นจริง E20 สามารถใช้ได้ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นทรงน้ำเต้านะครับ อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือเบ้ากุญแจเสีย กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกัน เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยการมองให้กว้างขึ้นครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Mercedes-Benz ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็น soft touch เกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นด้านล่างที่หุ้มด้วยผ้า ล็อกประตูที่ปรับเบาะ memory เบาะได้ 3 ตำแหน่งครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด ล็อกกระจก และที่กระจกมองข้าง ถ้าสัญญาณไฟอยู่ที่ด้านซ้ายมือ เวลาที่เราถอยจอด กระจกทางด้านซ้ายจะปรับลงให้เราเห็นฟุตบาทครับ ช่องเก็บเอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เลเบลที่เสา B มี 1 จุดครับ เบาะที่นั่งคนขับ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ 10 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง หัวหมอนปรับขึ้นลงครับ มีที่หนุนหลังมาให้นะครับ มีที่พักเท้ามาให้ครับ เป็นแบบพรม ตรงนี้ลุงไม่ชอบ เบรกมือแต่เป็นแบบแป้นเหยียบ ล็อก ปลดล็อก ที่เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ปรับไฟหน้าสูงต่ำ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 4ก้านหุ้มด้วยหนัง ลุงชอบเรียกว่าพวงมาลัยทรงปลาดาวครับ ถ้ามีหัวตรงนี้หน่อยเหมือนปลาดาวเลย วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอหลักและหน้าจอที่เรือนไมล์ครับ ทางด้านขวามือจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง ปิดเสียง รับสายโทรเข้าโทรออก สั่งงานด้วยเสียงครับ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางครับ เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้น ลงครับ และพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นแบบกระดกด้วยครับ ซ้ายมือด้านบนจะเป็นระบบ Cruise Control ถัดมาจะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟสูง สัญญาณไฟเลี้ยว และที่ปัดน้ำฝนปรับได้ 4 ระดับครับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา น้ำมัน อุณหภูมิ ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง 260 และมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ Trip A Trip B Overall อุณหภูมิ เวลา ตำแหน่งเกียร์ ขวามือเป็นวัดรอบครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง เป็นอย่างเดียวที่ลุงไม่ชอบในรถรุ่นนี้ครับ ลุงดูว่ามันไม่สวยงามและไม่ลงตัว ถึงปุ่มการทำงานจะดูใช้ง่ายก็จริง ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch นะครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 8 จุดครับ คู่หน้า 2 เบาะคู่หน้า 2 เบาะคู่หลัง 2 และเสา B2 ครับ หน้าจอหลัก จะมีขนาด 3.5 นิ้ว แต่ในรุ่น Avantgarde กับ Elegant จะมีขนาดหน้าจอที่แตกต่างกันนะครับ สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยที่คอนโซล หรือที่ปุ่ม Command Control ก็ได้ครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ด้านล่างเป็นปุ่มเปิดปิดระบบการทรงตัว ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ครับ ปุ่มใช้งานกับระบบมัลติมีเดียครับ ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แสดงผลแบบดิจิตอล ควบคุมอุณหภูมิ 2 โซนนะครับ แยกซ้ายขวา ฟังก์ชันการใช้งาน ระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ ปิดการทำงาน ระบบ mono หรือว่าโซนก็คือสามารถควบคุมแบบว่ารวมทั้ง 2 โซนได้ เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ไล่ฝ้าด้านหน้า โหมดการใช้งาน ปรับแรงลมสูงต่ำได้ทั้งหมด 7 ระดับครับ ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก และปรับอุณหภูมิทางด้านขวามือ หรือว่าอุณหภูมิรวม ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 5 สปีด มีโหมดในการใช้งานอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือ Comfort กับ Sport ลักษณะการใช้งานเกียร์นะครับ R N D ในส่วนของ D สามารถปรับเป็น manual ได้ครับ ถ้าผลักไปทางซ้ายจะเป็นลบ ผลักมาทางขวาจะเป็นบวก และรุ่นนี้สามารถจอดแปะได้ครับ เลื่อนไปที่ N บิดกุญแจดึงออกได้ครับ ปุ่ม Command Control วิธีการใช้งาน เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวา หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา กดได้ ปุ่มยกเลิกหรือว่าปุ่มย้อนกลับครับ ปุ่มควบคุมไม่มีปัญหานะครับ แต่ฟังก์ชันการใช้งานลุงว่ามันเข้าถึงยาก ไม่ค่อยตอบโจทย์ครับ ถาดวางของกระจุกกระจิก เอาไว้วางโทรศัพท์ได้ และข้างใต้เป็นช่องเก็บของหรือที่วางแก้วครับ ปกติจะมีที่กั้นมาให้ 1 อันครับ แต่คันนี้ไม่มีมา พื้นด้านล่างเป็นยางรองกันลื่น สามารถวางแก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้ทั้ง 2 ช่องนะครับ แต่ด้านบนมันจะขบกันนิดนึง แต่คันนี้ไม่รู้มีอะไรไปขัดด้านในนะครับทำให้มันเปิดได้ไม่สุด และอีกอย่างหนึ่งเวลาใช้งานไปนานๆ มันจะแตกครับ ที่พักแขน กว้างและยาว วัสดุเป็น soft touch ความรู้สึกในการเท้าดี สามารถเปิดได้แบบ 50-50 นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดทั้ง 2 ด้าน ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือ พื้นด้านล่างเป็นพรมครับ และด้านหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิกหรือเป็นถังขยะครับ สามารถถอดออกได้ ระยะกับคันเกียร์ถือว่าดีมากครับ ถึงแม้ว่าจะสูงไปนิดก็ตาม แต่เวลาใช้งานจริงโอเคครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็น soft touch ครับ ความรู้สึกในการเท้าดี ขนาดถือว่ากำลังดีครับ ระยะกับพวงมาลัยดีมาก เก๊เก็บของด้านหน้าล็อกได้ครับ ลุงชอบ ด้านในมี 2 ชั้น ด้านบนบุด้วยสักหลาดลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ด้านล่างบุด้วยยางรองกันลื่น ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครับ เป็นแบบปรับอุณหภูมิได้ มีไฟส่องเก๊ะ มีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่อง ที่ฝามีช่องเสียบปากกาที่ใส่นามบัตร และที่เก็บเหรียญมาให้ครับ และถ้าลุงจำไม่ผิดตอนป้ายแดงรถรุ่นนี้ที่เสียบปากกาจะใส่ปากกาของ Mercedes-Benz มาให้ด้วยครับ ด้านข้างเบาะที่นั่งข้างคนขับ มีช่องเก็บของแบบตะข่ายมาให้ครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างและความยาวกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถครับ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ แยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่จะอยู่ใต้กระจกมองหลัง สำหรับไฟส่องห้องโดยสารจะอยู่ด้านบน และตัวสวิตช์จะควบคุมไปถึงไฟส่องห้องโดยสารแถว 2 ด้วยครับ ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ เป็นพลาสติกแข็ง มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน เวลาที่เปิดฝาไฟจะติด ฝาแตกง่ายครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด 4 อันครับ วัสดุหุ้มหลังคาฉนวนดีมากครับ แต่รุ่นนี้จะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าหลังคาย้วย จะเริ่มย้วยจากตรงบริเวณด้านบนเสา A ก่อนครับ เบาะที่นั่งคนขับมาในสไตล์เบนซ์เลยครับ นั่งสบาย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Elegant กับ Avantgarde ความรู้สึกของเบาะนั่งแตกต่างกันครับ มันจะมีความนุ่มนวลกับแน่นกระชับแตกต่างกันนะ วัสดุเป็นหนังแท้ทั้งตัวครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราเป็นหนังรู เพื่อการระบายอากาศที่ดีนั่งแล้วไม่ร้อน บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตัวเบาะใหญ่ แบ ยาว นั่งสบาย พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปครับ คนตัวใหญ่นั่งดี หัวหมอนปรับความสูงแบบไฟฟ้า และที่พักศีรษะสามารถปรับองศาได้ครับทำให้ตำแหน่งถือว่าดีมาก เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ 10 ทิศทาง memory เบาะได้ 3 ตำแหน่ง เหมือนกับเบาะคนขับทุกประการครับ ตำแหน่งเบาะต่ำสุด ระดับสายตาลุงจะอยู่ประมาณกึ่งกลางกระจกพอดีครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 4 นิ้ว พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดขาได้สุดทั้งสองเท้า เวลาที่เราเหยียดขาสุดมีระยะห่างจากคอนโซล 3 นิ้วครับ headroom มีอยู่ 2 กำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับ และตามสไตล์ของรถซีดานติดที่เสา C นะ แผงประตูแถว 2 วัสดุเป็น soft touch เกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป เสียดายครับ ไม่มีช่องเก็บของมาให้เลย ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่องครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีช่องแอร์แถว 2 มาให้ และบางรุ่นจะมีออปชั่นแอร์โซน 3 มาให้ด้วยครับ ด้านล่างจะมีช่องเสียบ power outlet และที่เขี่ยบุหรี่มาให้อย่างละช่องครับ เบาะแถว 2 โดยรวมนั่งได้ดีมากครับ ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัว W203 ดีกว่าทุกจุดครับ เบาะสั้นไปนิดนึงตามสไตล์ของรถค่ายนี้ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดีครับ หัวหมอน ปรับความสูงได้ 4 ระดับ และปรับองศาได้ด้วยครับ รับกับศีรษะพอดีชอบ Headroom มีอยู่ 1 กำปั้น ถ้าคนสูงเกิน 183 เซนขึ้นไป แถว 2 ถึงจะเริ่มมีปัญหาครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 2 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าจะสัมพันธ์กับคนขับด้านหน้าครับ ถ้าปรับเบาะยกขึ้นสูง เราจะสามารถสอดเท้าได้สุดครับ ที่พักแขน กว้างและยาว ความรู้สึกในการเท้าแข็งไปนิดนึงครับ เพราะว่าข้างใต้เป็นเก๊ะเก็บของครับ พื้นด้านล่างบุด้วยพรม และมีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ 2 ช่อง เป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติ และมี 2 ขนาดนะครับ อันทางด้านขวามือสามารถวางแก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้สบาย ทางด้านซ้ายมือค่อนข้างลำบากครับ โดยส่วนตัวลุงมองว่าใหญ่สุดน่าจะแค่ 22 ออนซ์เท่านั้น ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนปรับความสูงได้ 3 ระดับ แต่ปรับเอนไม่ได้นะครับ แค่พอใช้งานได้ พนักพิงแข็ง เพราะว่าเป็นที่พักแขนด้วย แต่ตัวเบาะนั่งนุ่มสบายดีครับ พื้นที่วางเท้าไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถขับหลังทำให้ติดอุโมงค์เพลาขับ ถ้าจะนั่งให้ดีต้องแชร์พื้นที่วางเท้าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้แต่เด็กนั่งดีกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุดครับ เฉพาะตำแหน่งทางด้านขวามือ ถ้าเก็บไม่ดีนั่งมีทิ่มดักครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบล็อก 3 จุดนะครับ และในยุคนั้นลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ต้องติดมาตรฐานมอก.ที่เข็มขัด safety belt ทุกเส้นนะ มี ISOFIX มาให้ด้วยครับ ไฟ 2 ห้องโดยสารแถว 2 ใช้สวิตช์ร่วมกับด้านหน้านะครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 2 วิธีครับ 1 สวิตช์ที่ฝาท้าย และ 2 ที่กุญแจรีโมทครับ กดค้างประมาณ 3 วินาที จะเห็นได้ว่าเวลาที่เปิดฝาท้ายมันเปิดแรงมากครับ ฉะนั้นใครที่ไม่คุ้นเคยกับรถเวลามาเปิดบางทีมีตกใจครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 475 ลิตร กว้างและยาวครับ ขนของเข้าออกสะดวก แต่วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้นะครับ ที่ฝาท้ายจะมีไฟสัญญาณเตือน และไฟห้องเก็บสัมภาระมาให้อยู่ในจุดเดียวกันครับ สามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นช่องเก็บของแบบตะข่าย ทางด้านขวามือจะเป็นไฟห้องเก็บสัมภาระอีกจุดหนึ่งสำหรับฮุกแขวนของมีมาให้ทั้งสองด้านนะครับ รับน้ำหนักได้จุดละ 3 กิโล ชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าเป็นดีไซน์แบบรถในยุคปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้นเข้าออกมานอนได้สะดวกมาก ด้านหลังลุงเป็นกระเป๋านะ ยังนอนได้สบายเลย ข้อดี 1. รูปร่างหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยไปไหนยังไม่เก่า 2. ช่วงล่างสมรรถนะการขับขี่ ระบบความปลอดภัยให้มาครบ 3. ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้ง2แถว เอาเป็นว่าดีกว่า 203 เยอะ 4. ระบบแอร์ดีมาก เป็นทั้งแบบ 2 โซนและ 2 แถว เย็นสบายทั่วทั้งคันครับ 5. ประหยัดใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบาย วงเลี้ยวแคบ คล่องตัวในเมืองสูง อะไหล่มือสองเพียบครับ 6. ราคามือสองในปัจจุบันจับต้องได้ง่าย ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มนี้ถือว่าคุ้มค่าครับ ข้อเสีย 1. ภายในห้องโดยสารการออกแบบคอนโซลดูเชยมาก แต่การใช้งานดีครับ สะดวก 2. ระบบ command control ใช้งานยาก การเข้าถึงฟังก์ชันยากครับ 3. เบาะที่นั่งต่ำ การเข้าออกห้องโดยสารยากนิดนึง ลุกนั่งลำบากครับ 4. มีรุ่นย่อยให้เลือกเยอะ ต้องทำการบ้านดีๆ ไม่อย่างนั้นซื้อผิดราคาครับ 5. มีกลิ่นภายในห้องโดยสาร สมัยก่อนเขาคิดว่ามันเกิดจากพรม มีการเคลมกันหลายครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเกิดจากวัสดุเคลือบกันสนิมครับ เวลาที่มันระเหยขึ้นมา และมันมาสะสมในพรม เลยทำให้มีกลิ่น แต่ในปัจจุบันน่าจะหายหมดแล้ว อาการประจำรุ่น 1. ซุปเปอร์ชาร์จ เสียทุกๆ 100,000 กิโล ค่าซ่อมอยู่ที่ 5-7 หมื่นบาทครับ 2. เฟือง Advance หรือว่าเฟืองแคม มีอาการหอนหรือว่าเสียงดัง จะเสียทุกๆ 1.5 แสนกิโล ค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทครับ 3. ปั๊มติ๊กหรือปั๊มแรงดันสูงเสีย ค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทครับ 4. สมองเกียร์เสียเป็นทุกคันขึ้นอยู่กับระยะเวลาว่าจะช้าหรือเร็ว ค่าซ่อมอยู่ที่ 3-6 หมื่นบาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกโอเวอร์ฮอลหรือว่าเปลี่ยนครับ 5. วัสดุเสื่อมสภาพ เช่น ผ้าหลังคาย้วย ปุ่มควบคุมลอก หน้าจอหลักเสื่อม และไฟหน้าเหลืองครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-11 กิโลลิตร นอกเมือง 14-16 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11-13 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และสภาพการจราจรครับ ว่าติดมากติดน้อยขนาดไหน คู่เปรียบ 1 BMW Series 3 E90 2 Audi A5 8T 3 Volvo S60 4 Volkswagen Passat B5 และ 5 Lexus IS 250 XF 40 ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ 2.46 ล้านจนถึง 3.49 ล้าน ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ 450,000 จนกระทั่งถึง 600,000 บาท ขึ้นอยู่กับปีสภาพและเลขไมล์ครับ กับ Mercedes-Benz C-Class ตัว W204 ใครที่จะหามาใช้งาน ลุงว่าสามารถหามาใช้งานได้เลยครับ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าตัวคอมเพรสเซอร์มันจะมีอาการประจำรุ่นเกี่ยวกับเรื่องของเฟือง Advance และระบบ supercharge ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 5-7 หมื่นบาททุกแสนโล แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้รถคันที่มันถูกทำมาแล้วนะครับ มันสามารถใช้งานได้เลยครับ ยังไม่ต้องไปกังวล เพราะถ้าไม่ถึงรอบและคุณขายออกไปก่อน คุณก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้แน่นอน ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mercedes-Benz ตัว C200 Compressor นะครับ หลายคนคงจะถามลุงว่า อ้าว ลุงบอกว่าไม่ให้เล่นไม่ใช่เหรอ Compressor ลุงมีแนวความคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณเจอรถนะครับ ในรุ่นที่หรือว่าในเครื่องยนต์ที่เขาครับได้รับการซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องของเฟือง Advance หรือระบบคอมเพรสเซอร์มาแล้ว ของพวกนี้ครับมันจะมีอายุการใช้งานประมาณ 100,000 กิโล ถูกไหมฮะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนใช้รถเยอะ หรือคิดว่าไม่ได้ใช้รถถึง 100,000 กิโลแน่ๆเนี่ยคุณสามารถซื้อมาใช้งานได้เลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายตรงนี้คุณจะไม่มี อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะที่ลุงบอก 100,000 โล เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปเจอรถแล้วนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ราคาซื้อขายมันจะต่ำกว่าตัวที่เป็นเทอร์โบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ในราคาที่เหมาะสมและมั่นใจได้มันสามารถเลือกมาใช้ได้เลยครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันมีความประหยัดนะครับ ยังใช้งานในปัจจุบันได้ดี เสา A เสา B เสา C นะครับไม่มีมุมอับถือว่าน้อยมาก และโดยรวมนะครับ ยังไงก็ดีกว่า W203 แน่นอน ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณอยู่ที่ 500,000 บวกลบ ราคานี้คุณจะสามารถหารถแบบนี้มาใช้งานได้ครับ